เออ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  เอาโหมาก็เยอะแยะเหลืออยู่สองคนเองเหรอ
พูดคนเดียวครับ
พูดคนเดียวนะ
พูดคนเดียว
ไปอยู่ฝั่งนู้น
ไม่
โอเคเอาเข้าพร้อม สปปสมากองปราบทำอะไรครับวันนี้
ครับวันนี้ พวกเราศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ วันนี้พวกเราเนี่ยมาติดตามคดี ผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ว่า สายนอนน้อยนะครับ เพราะว่าสายนอนน้อยเนี่ยเราสงสัยนะครับสงสัยว่าเป็นเด็กหยกหรือไม่ หรือประการใดนะครับ เพราะว่าคดีคดีเนี่ย เราแจ้งไว้ตั้งหลายเดือนแล้ว นะครับแล้วก็คดีไม่มีความคืบหน้าเลย ถ้าเป็นเด็ก เด็กหยกเนี่ยนะครับ เราต้องเร่งรีบทำเพราะว่ากลัวว่า เด็กคนนี้จะสร้างปัญหาให้กับสังคม เพราะว่าตั้งแต่ออกมาจาก สถานพินิจแล้ว เด็กไม่ ไม่ได้มีความสำนึกอะไรเลยก็คอยก่อความวุ่นวาย อยู่ตลอด เพราะฉะนั้น ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันวันนี้เรามาเพื่อจะเร่งรัดคดีนะครับอยู่ในนี้หกคดีนะครับของสหายนอนน้อยเนี่ยนะครับ พวกเราพวกเราเนี่ยกว่าจะทำเป็นคดีขึ้นมาได้นะครับเป็นคดีขึ้นมาได้กว่าจะรีบออกมาแจ้งความได้ดำเนินการแจ้งความเนี่ย ต้องใช้ต้องทำใจในเวลาอ่านหนังสือเวลาอ่านที่ว่าเด็กคนนี้ หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราก็เลย ต้องใช้เวลาต้องใช้ใจในการแจ้งความแม้บางครั้งนะครับ เราโดนข่มขู่คุกคามจาก จากคนพวกนี้ นะครับเราก็ไม่หยุดเพราะฉะนั้นเจ้าที่เนี่ยเจ้าที่ตำรวจอ่ะ ควรที่จะต้องเร่งทำให้สมกับที่ประชาชนอย่างเราเราเนี่ยเป็นเป็นคนดำเนินการเองนะครับครับ
เราเรามาติดตาม กี่ครั้งแล้วฮะในเรื่องนี้
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ผมจะฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ทางสนต่างๆที่เราไปแจ้งความในเรื่องคดีสหายน้อยๆเนี่ยนะ ให้รีบดำเนินคดีแล้วก็ มันมีสนที่ต้นเหตุของ ของคดีนี้ ที่เด็กโดนจับนะครับให้รีบดำเนินการ ดำเนินการส่งเรื่องฟ้องอัยการให้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้หยุดเด็กคุกคามเด็กก้าวร้าวนะครับเพราะเด็กไม่มีความสำนึกเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่ที่ คนที่มีเป็นอาสาที่จะไปเป็นผู้ปกครองเด็กนะครับ เราทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะ ก็เป็นคนที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้นนะครับโดนมาตราสองทั้งนั้นแหละโดยที่ว่าสปสเนี่ยเป็นคนแจ้งความดำเนินคดี เพราะฉะนั้นจะไปจะไปอะไรกับเด็กที่โดนคดีหนึ่งสองแล้วก็ไปอยู่กับผู้ปกครองที่โดนคดีหนึ่งสองนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบดำเนินการ ให้เร็วที่สุด เพราะว่าเรา มีข้อมูลนะครับมีข้อมูลว่า เชื่อมโยงว่าสายน้อยคือใครนะครับ
หกคดีก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคดีเกี่ยวกับในเฟซในเฟซบุ๊กชื่อนี้หมดเลย ใช่ไหม
คดีที่สำนักราชไม่ได้ไม่ได้ชื่อนี้ครับ
เป็นอะไร
คือตอนนั้นที่ผมไปแจ้งความที่สำนักราชเนี่ย เป็นรูปถ่ายเฉยๆนะครับที่เด็กกำลังเขียนข้อความลงบนพื้น นะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร ทีนี้ การที่จะไปสืบหาใครเนี่ยก็คือเป็นเจ้าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทางฝ่ายสืบสวนก็ไปสืบมาแล้วว่าเป็นเด็กคนนี้ แน่นอนเขาก็เลยดำเนินคดีนะครับ
ทั้งหกคดีเป็นคดีเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองทั้งหมดเลยใช่ไหม
ในนี้ หกคดี เป็นหนึ่งหนึ่งสองหมดเลยนะครับ
หกคดีนี้แจ้งความไว้ก่อนหน้านี้
ผมแจ้งไว้ประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ แล้วคดีไม่คืบหน้าเลยนะครับตอนนี้ตั้งแต่เด็กออกมาจากสถานพินิจเนี่ย แล้วเด็กก็ยัง มาปราศัยมาจับจ้วงสถาบันอยู่อยู่ร่ำไปนะครับวันนี้เราก็เลยรีบ มาแจ้งความรีบมาตามคดี เพื่อที่จะให้ทางปอทเนี่ยดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
หกคดีเนี่ยเป็นการแจ้งที่สอนอทั้งหมดเลยหรือว่าแจ้งที่กองปราบเนี่ย
หกคดีในแจ้งที่นี่ครับแจ้งที่ปอทเพราะว่าเป็นการการโพสต์ใช้เฟซอวตารชื่อว่าสายนอนน้อยครับ
มีแจ้งที่สอนอด้วยใช่ไหม ที่สอนอมีแจ้ง
ที่สน.ก็มีสำนักราชนะครับกับ